พระพุทธชินราชพิมพ์เข่าจม ในพรรษาที่หก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม และพระภิกษุอีกจำนวนสองรูป ได้เดินทางออกธุดงค์ผ่านทางจังหวัดพิษณุโลก แล้วได้แวะกราบไหว้สักการะพระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก แล้วได้เกิดความปลื้มปิติและความประทับใจในองค์พระพุทธชินราชแห่งนี้ จึงได้จำลองพิมพ์พระพุทธชินราชของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมาเพื่อสร้างพระเครื่องแจกจ่ายแก่ผู้มีจิตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาที่วัดดอนยายหอม พระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ณวิหารด้านตะวันตกในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อย ตรงกับรัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือลิไทย พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย พระพุทธชินราชเป็นศิลปะสุโขทัยปางมารวิชัย ความกว้างห้าศอกหนึ่งคืบห้านิ้ว ความสูงเจ็ดศอก พระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุดในโลก ซึ่งนอกเหนือจากคำกล่าวชมแล้ว ด้านความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เป็นสองรองใคร ผู้ที่เข้ากราบนมัสการขอพรต่างๆ ก็มักประสบความสำเร็จดังหวัง เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนทั่วทั้งประเทศ ทำให้มีเกจิอาจารย์หลายๆสำนักที่เคารพศรัทธาได้อาราธนามาจำลองเป็นวัตถุมงคล ให้พุทธศาสนิกชนได้เช่าบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลในโอกาสต่างๆเสมอมา ซึ่งยังคงพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระไม่เสื่อมคลาย พระพุทธชินราชพิมพ์เข่าจม เป็นการแกะพิมพ์แบบนูนต่ำ คาดว่าแกะพิมพ์โดยช่างประจำวัด หรือทางคณะกรรมการวัดจัดหาช่างแกะกันเอง ชินราชพิมพ์เข่าจม เทหล่อด้วยโลหะทองเหลือง หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า ทองผสมนั่นเอง เหตุที่เรียกว่าทองผสมก็คือ สมัยก่อน ญาติโยมที่มีความศรัทธาต่อหลวงพ่อเงิน ได้นำโลหะต่างๆ มาถวายท่าน เพื่อใช้ในการเทหล่อพระพุทธชินราชครั้งนี้ เช่น ตะกั่ว เหล็ก ขันเงิน ขันทองเหลือง สร้อยทองคำ นาค และอื่นๆ เป็นต้น ชินราชทิมเข่าจม เทหล่อกันเองภายในวัดดอนยายหอม โดยมีหลวงพ่อเงินเป็นประธานในพิธีเทหล่อครั้งนี้ โดยการหล่อโดยวิธีในสมัยนั้น หรือที่เราเรียกว่าหล่อโบราณนั่นเอง การหล่อพระพุทธชินราชครั้งนี้ สืบเนื่องมาจาก สมัยนั้น หลวงพ่อเงินท่านต้องการตอบแทนญาติโยมที่มาร่วมสมทบทุน และลงแรงสร้างโบสถ์ที่วัดดอนยายหอมแห่งนี้ และอีกทั้งทางวัดดอนยายหอมต้องการทรัพย์เป็นจำนวนมากเพื่อสร้างโบสถ์ในครั้งนี้เป็นต้น พระพุทธชินราชพิมพ์เข่าจม เป็นการแกะพิมพ์แบบนูนต่ำ เป็นการเทหล่อหน้าและหลังแล้วขึ้นหุ่นเทียนเพื่อประกบพิมพ์ อัดดินให้แน่น แล้วทาด้วยขี้งัว แล้วอัดดินให้แน่นเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง เป็นการหล่อแบบโบราณในสมัยนั้น เป็นงานสองชิ้นหน้าหลังประกบพิมพ์ โดยด้านหน้าหล่อเป็นรูปพระพุทธชินราช ด้านหลังหล่อเป็นตัวหนังสือ อักขระยันต์ นะ นะ มิ อุ แล้วเอาแบบหน้าหลังนี้มาประกบกัน เพื่อขึ้นงานให้กลายเป็นชิ้นเดียวกัน สันนิษฐานบันทึกว่า การหล่อพระพุทธชินราชพิมพ์เข่าจมครั้งนี้ หล่อก่อนพระพุทธชินราชพิมพ์เข่าลอย ระยะเวลาห่างกันประมาณ แปด เดือนเศษ สาเหตุที่เรียกว่า พระพุทธชินราชพิมพ์เข่าจมนี้ ก็เพราะว่าช่วงด้านหน้าเข่านั่นแบนราบไปกับพื้นขององค์พระนั่นเอง สมัยก่อน คนนำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์ ทั้งมหาอุด คงกระพันชาตรี ครั้งหนึ่งว่าผู้ใช้รุ่นนี้ถูกจ่อยิงด้วย เอ็ม สิบหก แต่เหลือเชื่อกระสุนกลับไม่ระคายผิวหนังแม้แต่อย่างใด พระราชธรรมาภิรณ์หลวงพ่อเงิน จันทสุวรรณโน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม